เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างพี่บอลนะคะเราจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับการนำเข้าของละเมิดลิขสิทธิ์ก็ดีเอ๊ะของตรงนี้มันไปไหนมันอย่างไรทำอย่างไรกับของพวกนี้ล่าสุดเองกรมศุลกากรนะคะก็จัดพิธีทำลายของกลางละเมิดลิขสิทธิ์กว่า
ครับ อืม อืม ครับ อืม
หกแสน ชิ้นพี่บอล
ครับ
รวมมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจนะคะ สี่สิบหก ล้านบาท
โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่าหลายคนติดตามข่าวนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่ทั้งละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะสินค้าที่มีการละเมิดเรื่องของเครื่องหมายการค้าต่างๆด้วย
เออ ค่ะ
ท่านอธิบดีกรมศุลกากรครับ นายธีรัตน์อัตนวานิชนะครับ ได้มีการกล่าวเรื่องของตามที่นโยบายของรัฐบาลครับ ที่ในการมอบหมายให้กรมศุลกากรให้ความสำคัญกับการป้องกันและก็การปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เรื่องการละเมิดเครื่องหมายการค้าสินค้าเหล่านี้ครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนอย่างเข้มงวดครับเพื่อสร้างความเป็นธรรมนะฮะและก็คุ้มครองผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่คิดค้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียภาษีของศุลกากรที่ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องนี้ทางกรมศุลกากรนะครับร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
อืม
ดี เอส ไอ
ค่ะ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปอสนะครับจัดพิธีในการทำลายของกลางที่คดีถึงที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับสินค้าแบรนด์เนมที่ละเมิดลิขสิทธิ์สินค้าที่มีการละเมิดเครื่องหมายทางการค้ารวมทั้งสิ้นกว่า
ค่ะ
หกแสนสองพันหกร้อย ชิ้น
อือหือ
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า สี่สิบหก ล้านบาทโดยของกลางทั้งหมดครับตกเป็นของแผ่นดินตามกฎหมายครับ
ใช่ค่ะกำหนดการนำของกลางดังกล่าวไปทำลายโดยวิธีการเผาทำลายที่โรงกำจัดนะคะขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมศูนย์กำจัดมูลฝอยหนองแขมซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของบริษัท ซี เอ็น จี Environmental นะคะ Protection Protection นะคะประเทศไทยจำกัดแล้วก็เหยียบทับพร้อมกับกำจัดซากนะบริษัท Golden Dave ประเทศไทยจำกัดในวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ก็คือพรุ่งนี้นะคะ
อืม
โดยมีเจ้าหน้าที่กำกับดูแลทำลายอย่างใกล้ชิดค่ะ
นี่นะฮะก็คือเรื่องของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดเรื่องของเครื่องหมายการค้านะครับ